หลังจากไฮวิลสิ้นชีพ และ Penitent One ได้ตายลง เหนือน่านฟ้าเมืองคัสโตเดีย กลับปรากฏสิ่งมีชีวิตในหัวใจขนาดใหญ่ยักษ์ นั่นคือปมปริศนาที่ DLC Wound of Eventide จากเกม Blasphemous ภาคแรกทิ้งเอาไว้ในปี 2021 2 ปีให้หลัง ทีมงาน The Game Kitchen ได้กลับมาสานต่อเรื่องราวอีกครั้งใน Blasphemous 2 วางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม ปี 2023 เราจะมาสำรวจเรื่องราวภาคต่อไปด้วยกัน ว่าสิ่งมีชีวิตในหัวใจยักษ์คืออะไร กำเนิดมาจากไหน และเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร เมืองคัสโตเดียพร้อมต้อนรับทุกคนอีกครั้ง แต่ก่อนเราจะเข้าสู่เมืองคัสโตเดีย ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมภาคนี้ไม่ได้เล่าเนื้อหาตรงไปตรงมาเท่ากับภาคแรก และมีบางช่วงที่ใช้ภาษาเชิงเปรียบเปรยทำให้ต้องอาศัยการตีความเพิ่มเติม แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นการอ่านและตีความของผมเอง ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และเช่นเดียวกันกับภาคแรก คลิปนี้ไม่ได้มีเป้าหมายจะตั้งคำถามหรือลบหลู่คำสอนของศาสนาใด เพียงแต่อยากเล่าเรื่องราวและวิเคราะห์เรื่องต่างๆภายในเกมเพียงเท่านั้น และถ้าใครยังไม่ได้ดูเกมภาคแรกนะครับ ผมขอแนะนำอย่างยิ่งให้ลองย้อนกลับไปดูก่อน ส่วนใครที่พร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังเรื่องราวการหวนคืนของ Penitent One ไปด้วยกัน กาลครั้งหนึ่งกลางนครคัสโตเดีย หลังจาก Penitent One ปลดปล่อยชาวเมืองจาก High Wheels เวลาผ่านไปนานนับกัปกัลป์ ไม่มีใครจำชื่อเมืองคัสโตเดียได้แล้ว ตอนนี้ชาวเมืองเรียกนครที่พวกเขาอาศัยอยู่ว่า City of the Blessed Name หรือนครแห่งนามอันเปี่ยมพร นครนี้ได้เจริญขึ้นมาก จากป่าเขาแมกไม้กลายเป็นป่าอิฐและคอนกรีต ผู้คนดำเนินชีวิตตามครรลอง ไร้การควบคุมศรัทธา เป็นอิสระทางความเชื่อ จนเกิดเป็นวัฒนธรรมความเชื่อมากมาย มีโบสถ์หลายสำนักตามแต่คนศรัทธา แต่แล้ววันหนึ่ง ยามท้องฟ้าเปล่งแสงสนธยา เรื่องเหนือคาดได้บังเกิดขึ้นอีกครั้ง บัดนั้น นครแห่งนามอันเปี่ยมพรได้ยกสูง อยู่เหนือบ่าสามรูปปั้นอันยำเกรง มหากมลปรากฏเหนือน่านฟ้าสนธยา เสียงเต้นตึกตัก ดังสนั่นดุจระฆังโบสถ์ ก้องสะท้อนคฤโฆษทั่วแผ่นดิน ให้ผู้คนต้องสดับและแหงนมอง เป็นพยานทั่วกันทั้งปวงผอง ถึงกำเนิดของพระบุตรแห่งพระมหาพินิหาร ท่ามกลางความยิ่งใหญ่ที่น่าหวาดหวั่นและปริศนาพันลึก Penitent One หรือหนึ่งนั้นผู้สำนึกบาปได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ความตายในเกมภาคก่อนยังไม่ใช่ปลายทาง โลงศพเป็นเพียงเตียงพักรอวันฟื้น และเขามีภารกิจใหม่ เกมภาคนี้ยังคงเปิดเรื่องอย่างน่าสงสัยนะครับ และให้เราได้รับบทเป็น Penitent One เช่นเคย เมื่อเราเริ่มเคลื่อนไหวได้ เกมจะมีอาวุธให้เลือกถึง 3 ประเภทด้วยกัน ประกอบด้วย Ruego al Alba ดาบมนตรายามรุ่งสาง Veredicto ตุ้มกำยานแห่งการตัดสิน และ Sarmiento and Centella ดาบคู่เถาวัลย์องุ่นประกายแสง เมื่อเลือกอาวุธเริ่มต้นเสร็จสรรพ เราก็จะพบกับบอสตัวแรก Faceless One Chisel of Oblivion หรือผู้ไร้หน้าจอมสลักแห่งลืมเลือน เมื่อปราบมันลงได้นะครับ เราก็จะออกมาจากถ้ำและพบกับผู้เล่าเรื่องในภาคนี้ เธอคืออนันเซียดา เทวีผู้แถลงเรื่องราวต่างๆ ให้เราได้รับฟัง
Annunziata is my name.
เธอเสด็จลงมาจากฟากสวรรค์เบื้องบน ที่กำเนิดและพำนักแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง และที่เราลืมตาขึ้นอีกครั้ง ต่างเป็นลิขิตเพื่อให้เราไปขัดขวางแผนการใหม่ของ The Miracle หรือพระมหาพินิหาร นั่นคือการให้กำเนิดพระบุตรนั่นเอง อย่างไรก็ดี เส้นทางสำนึกบาปครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะพระมหาพินิหารได้ควบคุมผู้คนมากมายให้กลายเป็นองครักษ์เหล่า Arch Confraternity หรืออัครภราดรได้รอคอยเราอยู่ ซึ่งประกอบด้วย โอรอสพีนาแห่งภราดาผู้ถักร้อย เบเนดิกตาแห่งภราดาผู้ภาวนานิรันดร์ โอดอน แห่งภราดาแห่งสินเทา เลสเมส แห่งภราดาเนื้อหนังอันผุดผ่อง และคนสุดท้าย ผู้สำนึกบาปที่เก่าแก่ที่สุด เอวิเทรโน ปฐมบุรุษแห่งผู้สำนึกบาป อย่างไรก็ดีเหล่าอัครภราดรจะไม่ได้ดาหน้าเข้ามาหาเราทีเดียว 5 คนนะครับ เพราะพระมหาพินิหารยังควบคุมคนอื่นๆเพื่อมาเป็นองครักษ์เอาไว้ด้วย ซึ่งสิ่งแรกที่เราต้องทำเพื่อไปยังวิหารที่สถิตของมหากมลอันเป็นจุดกำเนิดของพระบุตร คือต้องรวบรวม Three Regrets หรือโทมนัส3ประการจากเหล่าองครักษ์มาให้ได้ก่อน เพื่อให้รูปปั้นยักษ์ทั้ง 3 ยอมเปิดทางให้เราขึ้นไปยังวิหารดังกล่าว จากนี้เราจะไปไหนก่อนก็ได้ เกมไม่ได้บังคับเช่นเดียวกันกับภาคแรก และเมื่อเราปราบบอสแต่ละตัวลงได้ เราก็จะถูกดึงตัวไปยัง Dreams of Incense หรือนิมิตกลิ่นกำยาน ในนิมิตแห่งนี้ช่างมืดมิด ราวควันกำยานมาบดบังเอาไว้ ภายในนิมิตนี้มีร่างอันบิดเบี้ยวไร้เรี่ยวแรงขององครักษ์สถิตอยู่ พวกเขาจะเล่าเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับพวกเขาให้ฟัง และสุดท้ายคือการฉายภาพโทมนัสแต่ละประการให้เราได้เห็น ซึ่งผมขอแนะนำองครักษ์ 3 คนแรกตามลำดับดังนี้ครับ เริ่มต้นจากบรมครูราดาเมส เขาจะอยู่ในส่วนลึกของ Secret Entombment หรือยัญญพิธีลับแล ที่นี่เป็นดังหลุมฝังศพกลางทะเลทราย แต่เดิมราดาเมสเคยเป็นบาทหลวงผู้คอยฟังคำสารภาพบาปของผู้คน จนเมื่อวันที่เขาหมดลมหายใจ เสียงสารภาพบาปยังคงดังก้องในความมืดมิด ไม่มีคำสารภาพบาปใดที่ทำให้เขาน้ำตาไหล จนกระทั่งเสียงเสียงหนึ่งได้ดังขึ้น นั่นคือเสียงของพระมหาพินิหารที่ต้องการให้เขามาเป็นองครักษ์ เขาจึงตอบตกลง และนั่นเป็นครั้งแรกที่น้ำตาของเขาไหลซึม ไม่แน่ชัดนักว่าน้ำตานี้เป็นเพราะซาบซึ้งหรือโศกเศร้า แต่ชะตากรรมของเขาในตอนนี้ทำให้เราพอคาดเดาได้ว่าเขากำลังโหยหาการปลดปล่อย คนที่ 2 คือโอรอสพีนาแห่งภารดาผู้ถักร้อย
On guard.
เธอจะอยู่ที่ห้องลับใน Palace of Embroideries หรือวังแห่งการถักร้อย เธอคือพี่สาวคนโตของตระกูลนักถักร้อย หนึ่งในวิชาเก่าแก่แห่งศิลปะเข็มและด้าย เธอจับตัวผู้คนมากมายที่แต่งตัวหรูหราฟุ่มเฟือยมาขังเอาไว้ที่ปราสาทแห่งนี้ อย่างที่เราเห็นว่ามีผู้คนถูกถักร้อยจนกลายเป็นก้อนเส้นด้ายอยู่มากมาย ไม่ว่าเธออยู่ที่ใด ไม่มีที่ไหนได้เห็นประกายแสงสีทอง และในที่สุด เข็มของเธอก็ได้สิ้นสุดพันธะเสียที และคนที่ 3 คือเลสเมส ผู้ดูแลสักการภัณฑ์อันผุดผ่อง เขาจะอยู่ที่ชั้นบนสุดของ Crown of Towers หรือมงกุฎยอดหอคอย ยามที่เขาตื่นขึ้นจากความตาย เขาเหลือเพียงส่วนหัวอยู่ในเกราะเหล็กเย็นเยียบกลวงเปล่า เจตจำนงของเขาถูกกัดกินโดยจิตใจอันแรงกล้าบางอย่าง และเขาไม่ใช่เจ้าของร่างนี้อีกต่อไป เขาโหยหาความเจ็บปวดที่แล่นผ่านกายเนื้อ และความโศกเศร้าที่เขย่าร่างกายให้สั่นเทิม ไม่ใช่ร่างเหล็กจอมปลอมที่กักขังเอาไว้อย่างไร้ปราณี ความน่าสนใจขององครักษ์ทั้ง 3 นะครับก็คือ พวกเขาไม่ได้เลือกที่จะเป็นองครักษ์ แต่พวกเขากลับถูกบงการให้พิทักษ์การกำเนิดของพระบุตร นี่แสดงให้เห็นถึงการวางอำนาจบาตรใหญ่ของพระมหาพินิหาร อำนาจอันเหลือล้นกลับมาแสดงฤทธิเดชได้อย่างไร ภาพฉายแห่งโทมนัส3ประการ จะเผยเบื้องหลังการกลับมาของพระมหาพินิหารให้เราได้รับรู้ โทมนัสประการแรกเป็นของผู้เป็นบิดา บอกเล่าเรื่องราวของคู่สามีภรรยาผู้นอบน้อม แต่ต้องทนทุกข์เพราะไม่อาจมีบุตรได้ สามีภรรยาเฝ้าพร่ำภาวนาถึงพระมหาพินิหาร ขอปาฏิหาริย์บังเกิดแก่ครอบครัว และแล้วพระมหาพินิหารจึงส่องแสงเรื่องอร่ามขึ้นอีกครั้ง หลังจากผู้คนต่างนึกว่าไร้สิ้นปาฏิหาริย์แล้ว โทมนัสประการที่ 2 เป็นของผู้เป็นมารดา พูดถึงความเชื่ออันบริสุทธิ์และสัตย์จริงของสามีภรรยา คำร้องขออันไม่ไหวหวั่นได้ปลุกให้พระมหาพินิหารสำแดงฤทธิ์อีกครั้ง จนหญิงสาวตั้งครรภ์ดังปรารถนา และโทมนัสประการที่ 3 เป็นของผู้เป็นบุตร เล่าความแตกหักอันเปลี่ยนชะตากรรมของโลกทั้งใบไว้ว่า เมื่อพระมหาพินิหารพบว่าหลังยามห่างหายไปแสนเนิ่นนาน เจตจำนงถึงท่านกลับเสื่อมถอยและมัวหมอง พรนี้จึงเปลี่ยนแปร บิดรูปร่างของทารกให้ผิดแผกมนุษย์มนา และยามทารกคลอดจากครรภ์พรนั้นกลับกระจายไปทั่วดินแดนราวโรคร้ายก็ไม่ปาน กลายเป็นคำสาปที่ฝังร่างผู้คน ราวแผลร้ายที่กลืนกินกายเนื้อ และนี่คือต้นกำเนิดทัณฑ์สาปที่เปลี่ยนผู้คนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดกระหายเลือด จากโทมนัส3ประการนะครับ จะเห็นได้ว่าภาคนี้พระมหาพินิหารมีจิตสำนึกเป็นของตัวเองแล้ว และไม่ได้ถูกชักใยใช้งานอย่างในภาคแรก ขณะเดียวกัน พระมหาพินิหารจะสิ้นไร้ตัวตนเมื่อไม่มีใครคิดถึง เมื่อมีโอกาสได้ป่าวประกาศถึงตัวตนอีกครั้ง จึงเล่นใหญ่ให้ผู้คนต่างตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว ทำให้ผู้คนถูกมัดตรึงโดยโซ่เหล็กตรวนวิญญาณ ทั้งหมดนี้ทำให้พระมหาพินิหารเหมือนไฮวิลส์เข้าไปทุกที หลังจากได้รับโทมนัส3ประการนะครับ วิหารยกลอยจะค่อยๆ ลดต่ำลงมาจนชิดพื้นดิน แต่เราจะยังไปต่อไม่ได้ อนันเซียดาจะปรากฏตัวอีกครั้งและบอกให้เรากลับไปยังผืนดินก่อน เพื่อรวบรวมกุญแจสำคัญในการไปต่อ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปยังด้านล่าง และต่อจากนี้จะเป็นช่วงครึ่งท้ายของเกม ซึ่งกว้างใหญ่และยาวนานกว่าช่วงแรกมากทีเดียว เกมจะกำหนดให้เราไปกำราบองครักษ์อีก 5 คนตามลำดับ เมื่อปราบองครักษ์ได้คนหนึ่ง สถานที่ถัดไปถึงจะเปิดทางให้เราได้ไปต่อ และสถานที่แรกคือชั้นใต้ดินของนครแห่งนามอันเปี่ยมพร ใต้เมืองกรุงใหญ่โต คือซากปรักหักพังของอาสนวิหาร Mother of Mothers หรืออาสนวิหารพระแม่แห่งมารดาทั้งปวง สถานที่สุดท้ายจากเกมภาคแรก เสาและกำแพงต่างปริแตก ไร้การดูแลรักษาอย่างเห็นได้ชัด เป็นสัญลักษณ์ถึงศรัทธาโบราณที่สิ้นยุคไปแล้ว ภายใต้อาสนวิหาร เราจะได้ปะทะกับอาฟิลาออ Sentinel of the Emery หรืออาฟิลาออ องครักษ์แห่งกากรุณ เมื่อปราบเขาลงได้ จิตของเราจะถูกดึงไปยังนิมิตปริศนา ที่สภาพหน้าตาคล้ายกันกับสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และด้านบนนั้น มีร่างจิตของสิ่งมีชีวิตบางอย่างยืนตระหง่าน เขาจะแนะนำเราว่าที่นี่คือโบสถ์น้อยแห่งเบญจพิราบ ส่วนตัวเขานั้นคือ The Witness หรือปาฏิหาริย์สักขี เขานี่แหละคือผลงานทัณฑ์สาปในโทมนัสประการที่ 3 เขาไม่เคยเข้าใจเหตุผลว่าทำไมเขาต้องรู้เห็น และบอกเล่าเรื่องราวของพระมหาพินิหารด้วย และแม้เขาจะตายไป ร่างกายของเขากลับถูกขังไว้ในกระจกทองคำด้านหลัง หากเราอยากเดินทางไปต่อเพื่อหยุดการกำเนิด เราต้องปลดปล่อยร่างกายของเขาออกมา และเพื่อเปิดกรงนี้ เราต้องปล่อยนกพิราบในกรงเล็กๆ อีก 5 กรงให้ได้ก่อน ซึ่งการปราบอฟิลาออเมื่อสักครู่ทำให้เราได้กุญแจไว้ไขกรงนกพิราบ1ดอกพอดี และหลังจากนี้เมื่อเราปราบองครักษ์องค์อื่นๆได้ เราจะกลับมายังนิมิตของปาฏิหาริย์สักขี เพื่อปล่อยนกพิราบออกจากกรง และแผนที่ต่อๆไปจะค่อยๆปรากฏ โดยบอสที่เราจะต้องปะทะต่อจากนี้นะครับ ก็จะประกอบด้วย เบเนดิกตาแห่งบทภาวนานิรันดร์ โอดอน แห่งภารดาแห่งสิงเทา ซิโนโด กลอนสวดสรรพเสียง และซูโนซา ดารุณีผู้เลอโฉม แต่ละครั้งที่เราปลดปล่อยนกพิราบได้ ปาฏิหาริย์สักขีจะค่อยๆเผยเรื่องราวต่างๆให้เราได้ฟัง ซึ่งก็ไม่ได้ต่างกันกับภาพฉายของโทมนัส3ประการมากนักหรอกครับ เขาจะเล่าว่าพระมหาพินิหารกำลังจะสูญสลายไป เนื่องจากผู้คนหมดศรัทธาและคำวิงวอนใดๆ พระมหาพินิหารจึงพยายามจะสร้างสัญลักษณ์ใหม่ให้ผู้คนเคารพบูชา แต่การจุติไม่ได้ง่าย ทำให้พระมหาพินิหารสำแดงได้เพียงความป่วยไข้และสรรพชีวิตที่บิดเบี้ยว พระบุตรจึงเป็นโอกาสสุดท้ายของพระมหาพินิหาร สำหรับช่วงครึ่งหลังนะครับ gameplay เนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้นและสนุกขึ้นมาก แต่ละฉากมีปริศนาที่ท้าทายขึ้นเรื่อยๆ แก้อาการเหนื่อยหน่ายจากการเดินทางไปมาอย่างภาคแรกได้ชะงัด แต่ก็น่าเสียดายที่เกมไม่ได้เล่าเนื้อเรื่องของบอสแต่ละตัวอย่างช่วงครึ่งแรกทำให้ความรู้สึกร่วมที่มีต่อบอสหายไป ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเวทนาหรือเห็นใจบอส 5 ตัวนี้ และไม่ได้ตีแผ่การบงการตามอำเภอใจของพระมหาพินิหาร ภาระในการสร้างความรู้สึกร่วมกับเกม จึงตกอยู่ที่ side quest ซึ่งเราสามารถเดิน side quest ช่วงครึ่งหลังได้เยอะมาก แม้จะไม่ได้ทราบเรื่องราวขององครักษ์ แต่ก็ฉายภาพความทรมานของผู้คนที่ได้รับพรอันบิดเบี้ยวอย่างชัดเจน เห็นหญิงสาวที่ถูกลอกผิวหนังออกเมื่อเราไปขอให้เธอเพิ่มขวดยา จนเธอเหลือเพียงหนังกำพร้าอาบเลือดหุ้มกระดูก เห็นสองพี่น้องตายายที่ผลัดกันเกิดและตาย แม้คิดถึงกันแค่ไหน ก็ไม่มีวันได้พบหน้ากัน เห็นชายผู้มีหน้าอกของหญิงสาว เพื่อป้อนนมให้ทารกอย่างสาหัสสากรรจ์ เรียกได้ว่ายังคงชวนคลื่นเหียนใช่ย่อย คงมาตรฐานได้ดีไม่ต่างจากภาคแรกเลยครับ และหลังจากนี้คือช่วงสุดท้ายของเกม เมื่อเราปล่อยนกพิราบทั้ง 5 ตัวได้แล้ว ประตูด้านซ้ายของโบสถ์น้อยจะเปิดออก ขณะเดียวกัน การกำเนิดก็ใกล้เข้ามาทุกที และนี่คือแมปสุดท้ายของเกม ฝนสี่ชาติ ที่นี่คือนรกของแท้เลยครับ ลูกกระจอกข้างทางตีแรงแบบ 3 ทีกลับไปไหว้โต๊ะหมู่บูชาได้เลย ฉากก็เล่นกับแพลตฟอร์มเยอะขึ้นจนปวดหัว เหมือนกำลังจะบอกเราว่า มีอะไรใส่ให้สุดเท่านั้น และที่ชั้นบนสุด เบื้องหน้าของเราคือศพของคริซันตาที่ถูกดาบของตัวเองเสียบทะลุร่าง และที่อยู่ข้างกันคือองครักษ์คนสุดท้าย เอวิเทริโน ปฐมบุรุษแห่งผู้สำนึกบาป การสำนึกบาปของเขาคือการเฝ้ารอชั่วนิจนิรันดร์ เป็นการสำนึกบาปแรกเริ่มที่เก่าแก่พอๆกันกับ The Miracle และในฐานะของปฐมบุรุษแห่งผู้สำนึกบาป วันนี้เขาจะปลิดชีพของ Penitent One ในฐานะของปัจฉิมบุรุษแห่งผู้สำนึกบาป
For I am the first penitent, and you shall be the last.
ร่างแรกของเอวิเทอร์โนนั้นอ่อนแอมากครับ ซัดกันไม่เท่าไหร่เขาก็ร่วงแล้ว เขาจึงดึงดาบของคริซันต้าออกมาพร้อมกล่าวว่า ถึงโมงยามที่เครื่องห่มพันสีแดงสดจะปิดจบเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อปราบเขาลงได้ ทันทีที่ดาบเสียบทะลุหัวใจของเอวิเทอร์โน พระบุตรก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากมหากมลพอดี จากนั้น Penitent One จะถวายดาบของคริซันตาให้เหล่าเทวดา เครื่องห่มพันจะคลี่ออก แสดงให้เห็นเพียงความว่างเปล่าอยู่ภายใน แต่เครื่องห่มพันก็ได้กลายเป็นบันไดสุดท้ายสู่การไปพบกันกับพระบุตร ก่อนไปปะทะกับบอสตัวสุดท้ายนะครับ เราจะได้รับรูปเคารพของคริซันต้ามาก่อน ไอเทมนี้เล่าเรื่องราวการต่อสู้อันโหดร้าย ระหว่างคริซันต้าและคณะอัครพาราดอนที่นำโดยเอวิเทโน แต่คริซันต้าไม่อาจต่อกรกับเอวิเทโนได้เลย เพราะคณะของเขาได้รับพลังจากพระมหาพินิหารโดยตรง ซึ่งเอวิเทโนได้รับพลังเพราะเขาเป็นคนที่พร่ำนึกภาวนาถึงพระมหาพินิหาร และเมื่อมหากมลปรากฏเหนือน่านฟ้า คริซันต้าต้องพบกับการต่อสู้ที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ระหว่างที่รุกไล่มาจนถึงโบสถ์ที่เราพบกับเอวิเทโน เธอรู้ตัวแล้วว่านี่คือจุดจบ แต่เธอไม่อยากจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เธอจึงเลือกหยิบดาบแทงทะลุร่าง หวังให้ดาบเล่มนี้กลายเป็นมรดกให้ผู้ต่อต้านคนอื่นมาหยิบใช้ หยุดความทะเยอทะยานของเอวิเทโนและพระมหาพินิหาร
Of this secluded existence.
และเมื่อเราขึ้นไปยังเหนือเมฆสนธยานะครับ นี่คือโฉมหน้าของพระบุตรที่เพิ่งกำเนิด นี่คือบอสตัวสุดท้ายของเกม Incarnate Devotion Last Child of the Miracle จุติแห่งอุทิศผล ปัจฉิมบุตรแห่งพระมหาพินิหาร แม้จะกำเนิดมาจากการอุทิศตนของผู้คนมากมายเพื่อพระมหาพินิหาร เพื่อเป็นตัวแทนแห่งศรัทธาของผู้คน แต่เขากลับตั้งคำถามถึงการเกิดมา ถึงชีวิตที่เกิดมาพร้อมกับเสียงคร่ำครวญแต่ไร้คำตอบขาน เขาไม่อาจทราบคำตอบได้ และหวังว่าการต่อสู้กับเรา คือลิขิตให้เขาค้นพบคำตอบนั้น และหลังจากพ่ายแพ้การต่อสู้ ปัจฉิมบุตรกลับเห็นว่าการต่อสู้นองเลือดนี้คือการทำศีลจุ่ม เพื่อจะได้รวมร่างกันกับ Penitent One กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาองค์ใหม่ และนำนครใต้ล่าสู่ยุคสมัยที่ศรัทธาเพียงพระมหาพินิหาร ยุคสมัยแห่งกลอนสวดบทที่2
The second Psalm.
และนี่คือฉากจบแบบแรกของ Blasphemous 2 นะครับ หากเราเลือกจบแบบนี้ เนื้อเรื่องของเกมจะกลับตาลปัตรกันไปหมดเลย แทนที่จะได้หยุดพระบุตร กลับกลายเป็นได้รวมร่างเป็นรูปเคารพใหม่ซะอย่างนั้น ไม่ต้องบอกก็คงทราบดีนะครับว่านี่เป็นฉากจบแบบแย่ คงไม่มีใครอยากทนฝ่าดงฝ่าน้ำฝ่าศัตรูมาตั้งเยอะ เพื่อทำให้พระมหาพินิหารมีอำนาจล้นฟ้าแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าอีกฉากจบเป็นยังไง เพื่อให้ได้ฉากจบแบบที่2นะครับ เราจะต้องทำเงื่อนไขอย่างหนึ่งให้สำเร็จก่อน เกมภาคนี้เนี่ยมีระบบใหม่ที่เรียกว่าระบบรูปเคารพ ถ้าเราติดตั้งรูปเคารพขึ้นแท่นบูชา ก็จะได้บัฟต่างๆตามรูปเคารพนั้นๆ และถ้าเราติดตั้งรูปเคารพ4ชิ้นถูกต้องตามลำดับ ประตูด้านขวาของโบสถ์น้อยเบญจพิราบจะเปิดออก ซึ่งรูปเคารพดังกล่าวมีดังนี้ครับ 1. รูปเคารพซีเอโซได้มาจากการมอบไอเทม Forgotten Tribute ที่กระจายอยู่ทั่วเกมให้กับขบวนรถม้าแห่งเงามืดจนครบ 3 ครั้ง ต้องวางรูปเคารพนี้ไว้มุมซ้ายบนด้านใน 2. รูปเคารพเกรกอร์ได้มาจากหีบสมบัติลับ หลังจากทำ quest ตามหาผองพี่น้องแห่ง Proximo ครบทั้ง 33 ตน วางรูปเคารพนี้ไว้มุมบนขวาด้านใน 3. รูปเคารพเลเบเช่ได้มาจากการทำ quest ตามหาดรุณีทั้ง 5 ที่ซ่อนตัวอยู่ทั่วเกม แล้วไปปราบศัตรูในนิมิตหญิงชราประจำเมือง Street of Wakes ให้วางรูปเคารพนี้ไว้มุมซ้ายล่างด้านใน และ 4. รูปเคารพฮาโลเคซื้อได้จากพ่อค้าใน map ฝน4ชาติ ในราคา 6,000 แต้ม วางรูปเคารพนี้ไว้มุมขวาล่างด้านใน ผมสารภาพตามตรงนะครับว่ากว่าจะได้รูปเคารพทั้ง 4เนี่ยมันวุ่นวายมาก เพราะกว่าจะได้แต่ละรูปเคารพเนี่ยมีแต่ต้องทำ quest ตามหาของทั้งนั้นเลย ง่ายสุดก็คือรูปเคารพฮาโลเคที่ซื้อได้เลย แต่กว่าจะมีขายก็ต้องเล่นไปจนเกือบจะจบแล้วอยู่ดี เสี่ยงพลาดลืมซื้อมากๆ ส่วน quest อื่นเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ หายนะแห่งการเวียนว่ายอยู่ในโลกอันไร้ปราณีชัดๆ อย่าง quest ตามหาผองพี่น้อง Proximo 33 คนเนี่ย ใครไม่ได้จดเอาไว้ว่าพบเจอน้องๆอยู่ map ไหนบ้าง คุณอาจจะลืมย้อนกลับไปช่วยน้องได้เลยนะครับ ถึงตอนนั้นก็ต้องมาใช้เวลานั่งสำนึกบาปอยู่นานว่าลืมน้องคนไหนเอาไว้ตรงไหนบ้าง สมแล้วล่ะครับที่จะเรียก quest เหล่านี้ว่าเป็นการสำนึกบาปที่แท้จริง ทำไมต้องโหดร้ายขนาดนี้ด้วยก็ไม่รู้นะ แล้วมีเหตุผลอะไรถึงต้องเป็นรูปเคารพ 4 ชิ้นนี้ด้วย จากคำอธิบายของรูปเคารพทั้ง 4 นี้นะครับ เนื้อเรื่องจากคำอธิบายจะต่อเป็นเรื่องเดียวกันพอดี บอกเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เดินทางมาท่ามกลางทะเลทราย ร่างกายของเขาผอมแห้งและถูกแผดเผาจากดวงตะวัน เมื่อเขาย่างก้าวมาจนถึงเมืองแห่งนี้ เขาพลันนึกว่าเขาจะได้พัก ได้ดื่มกิน แต่กลับกัน เมืองนี้กลับผุพังและเงียบร้าง เหนือฟ้าสนธยาคือมหากมล เขาจ้องมองมันด้วยความฉงนสนเท่ว่าอะไรทำให้เขาต้องทุกข์ทรมานขนาดนี้ เขาจึงปรารถนาอยากบอกเล่าเรื่องราวของความทรมานให้ทุกคนได้สดับ ได้เข้าใจ และได้รู้ว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้ทุกข์ทรมานอยู่คนเดียว นั่นหมายความว่ารูปเคารพทั้งสี่นี้อาจเป็นผู้พบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าว เราจึงให้พวกเขาเป็นตัวแทนในการสื่อสารความเจ็บปวดครั้งนี้ หลังจากวางรูปเคารพตามตำแหน่งแล้วนะครับ ประตูด้านขวาที่โบสถ์น้อยเบญจพิราบจะเปิดออก รูปเคารพทั้ง 4 จะถูกหลอมรวมกัน กลายเป็น key item ใหม่ที่ชื่อว่า Incense of the Envoys หรือกำยานแห่งศาสนทูต ราวกับจะสื่อว่าพวกเขาทั้ง 4 คือศาสนทูตที่จะเดินทางไปหยุดพระบุตรพร้อมกันกับเรา กำยานในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกเองนะครับก็มีบทบาทคล้ายกัน เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยชำระล้างสิ่งต่างๆ และสร้างความศักดิ์สิทธิ์ เป็นกลิ่นที่พระเจ้ามอบให้กับโมเสส เป็นกลิ่นที่ทำให้ผู้คนสงบลง หากเรามีไอเทมชิ้นนี้ตอนที่เราเอาชนะปัจฉิมบุตรแห่งพระมหาพินิหารได้ เขาจะพึงระลึกถึงการกำเนิดของเขา ร่างของเขาถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นกายเนื้อแก่พระมหาพินิหาร แต่กลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทนทุกข์ทรมาน เขาจึงโหยหาโทษทัณฑ์และความตาย หากเพียงเขาสูญสลายหายไป นั่นอาจเป็นทางออกให้ผู้คนได้หลุดพ้นเสียที เขาจึงเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองลง และปลดปล่อยผู้คนในนครแห่งนามอันเปี่ยมพรจากทัณฑ์สาป ด้าน Penitent One ที่สำเร็จการสำนึกบาปครั้งสุดท้าย เขาทรุดตัวลง เบื้องหน้าคืออนันเซียดา และเหล่าเทวดาที่พร้อมใจกันมารอรับเขา เขาได้ล่องลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์ สถานที่ที่ผู้คนจากภาคแรกต่างรอต้อนรับ ถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้พักผ่อน ถึงเวลาแล้วสำหรับจุดจบของยุคสำนึกบาป
The penitence is thus complete.
และนี่คือจุดจบที่สวยงามทีเดียวนะครับสำหรับ Penitent One เป็นบทสรุปที่เยี่ยมยอดมากสำหรับการสำนึกบาปอันเหี้ยมโหด และเป็นการส่งท้ายที่สวยงาม ให้แก่การบำเพ็ญทุกขกริยาประมาณ 16 ชั่วโมงของผม นับว่าเป็นจุดจบที่ชวนโล่งใจ และชวนใจหายในเวลาเดียวกัน เพราะนี่คงเป็นการจากลากันกับ Penitent One อย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากเล่นจบนะครับ ผมอยากจะบอกว่า Blasphemous 2 เนี่ยพัฒนาจากเกมภาคแรกมาเยอะมาก แมปใหญ่ขึ้น ระบบการเล่นหลากหลายขึ้น บอสเยอะขึ้น ท้าทายขึ้น และต้องใช้ไหวพริบมากยิ่งขึ้น เป็นการยกเครื่องที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว ด้านบรรยากาศและธีมก็ยังคงมาทางศาสนา นำคริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกมาเป็น reference ทางด้านงานออกแบบและเส้นเรื่องเช่นเคย เช่นนะครับ จาก achievement ในเกมเนี่ย เมื่อเราปราบองครักษ์ทั้ง 3 ลงได้ ปรากฏว่าพวกเขาเป็นตัวแทนของวัตถุที่ปรากฏในไบเบิลทั้งสิ้น achievement หลังปราบราดาเมสคือ blood and dust ซึ่ง dust หรือฝุ่นเนี่ย เป็นวัตถุที่พระเจ้าใช้สร้างมนุษย์ขึ้นมาในตำนานการกำเนิดโลก และยังหมายถึงความตาย ความไร้มูลค่า ดังในวลีว่า from dust to dust ในไบเบิลที่หมายความว่าเราต่างก่อกำเนิดจากฝุ่น และยามตายเพียงสลายกลายเป็นฝุ่น ทำให้ฉากและลักษณะของราดาเมสเป็นเหมือนศพท่ามกลางกองฝุ่น Achievement หลังปราบโอรอสพีนาคือ Blood and Gold เปรียบเทียบว่าเธอคือตัวแทนของเหล่าแร่ทองและเงิน ซึ่งเปรียบเหมือนเงินตราในปัจจุบัน และเป็นดังของขวัญอันล้ำค่าจากพระเจ้า แสดงถึงความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ทำให้ฉากของโอรอสพีนาหรูหราเหมือนวัง และชุดของเธอก็มีสีทองอร่าม Achievement หลังปราบเลสเมสคือ Blood and Iron ซึ่งในไบเบิลนะครับ Iron หรือเหล็กกล้า มักใช้สื่อถึงความเป็นทาส การถูกกักขัง หรือแม้แต่ศีลธรรมที่เสื่อมถอย ทำให้เลสเมสเป็นบอสที่มีแค่หัว ถูกบงการอย่างเห็นได้ชัด และมีจิตใจที่ถูกกัดกินไปเรื่อยๆ เหล่าบอสอัครพาราดอนทั้ง 5 เอง ผมก็ตีความว่าเป็นตัวแทนของสิ่งที่ทำให้เรานึกถึงพระเจ้าทั้งสิ้น โอรอสพีนาแห่งภารดาผู้ถักร้อย สื่อถึงการถักร้อยเสื้อผ้า เช่นชุดของบาทหลวง รวมไปถึงเสื้อผ้าเองก็มีนัยยะเกี่ยวกับการปกปิดรูปร่างอันบิดเบี้ยวของมนุษย์ เลสเมสแห่งภารดาเนื้อหนังอันผุดผ่อง คำว่าเนื้อหนังอันผุดผ่อง อาจสื่อถึงชีวิตอมตะและความบริสุทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้า หรืออาจหมายถึงการฟื้นคืนชีพของพระเยซู เบเนดิกตาแห่งผู้ภาวนานิรันดร์ บทสวดภาวนาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ระลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าอยู่เสมอ โอดอน แห่งภราดาแห่งสินเธาว์หรือเกลือ ซึ่งเกลือเป็นสัญลักษณ์ของความน่าเลื่อมใสของพระเยซู และเอวิเทรโน ปฐมบุรุษแห่งการสำนึกบาป การสำนึกบาปก็คือการถวิลหาการให้อภัยจากพระผู้เป็นเจ้า และด้วยความที่อัครภราดรมีทั้งหมด 5 คนนะครับ ก็ชวนให้นึกถึงงานศิลปะ The Hand of God ของโดนันชิอาโน อากิล่า ซึ่งภาพนี้เองก็เป็น reference ของ God Hand จากเรื่อง Berserk ด้วยเช่นกันครับ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์เรื่องราวของภาคนี้กันบ้างดีกว่า ดูยังไงก็ชัดเจนนะครับว่าทีมงานยังไม่ move on จากเหตุการณ์ Spanish Inquisition หรือศาลศาสนาสเปน ที่เราเคยเล่าไว้ในเกมภาคแรก สังเกตได้จาก achievement หนึ่งในเกมนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Nobody Expects the Spanish Inquisition หรือไม่มีใครคาดฝันถึงเหตุการณ์ศาลศาสนาสเปน นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงมุมมองของทีมงานที่ต่อต้านเหตุการณ์ดังกล่าว ยังเป็นการสื่อว่าเหตุการณ์ในเกมนี้ก็เปรียบเหมือน Spanish Inquisition เช่นกัน ผมไม่ขอเล่าเหตุการณ์ Spanish Inquisition ซ้ำนะครับ แต่จะลองแกะสิ่งที่ผู้พัฒนาอยากจะสื่อสารจากดีไซน์ต่างๆในเกมนี้กัน อย่างที่บอกไว้ตอนช่วงต้นคลิปนะครับว่า หลังจากประชาชนเมืองนี้ไม่ได้ถูกครอบงำโดยความเชื่อใดความเชื่อหนึ่งแล้ว เมืองก็พัฒนาไปไกลมาก เกมภาคนี้ส่วนใหญ่เราเลยได้ผจญภัยอยู่ในตึกรามบ้านช่อง แสดงให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมต่างๆ ที่พัฒนาต่อไป มีโบสถ์และความเชื่อหลากหลายรูปแบบมากขึ้น มีรูปเคารพหลายรูปแบบมากขึ้น แสดงให้เห็นถึงลัทธิและความเชื่อตามแต่ศรัทธา ก่อกำเนิดวัฒนธรรมและสีสันมากมาย ส่วนวัฒนธรรมเก่าจากความเชื่อเดิม อย่างอาสนวิหารพระแม่แห่งมารดาทั้งปวง ก็กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่ถูกทิ้งร้าง กลายเป็นซากวัฒนธรรมที่เป็นรากฐานของวัฒนธรรมใหม่ๆ ซึ่งก็เหมือนกันกับผลกระทบหลัง Spanish Inquisition นะครับ ประเทศสเปนได้เข้าสู่ช่วงตื่นรู้ ใช้หลักเหตุและผลมากยิ่งขึ้น โอบรับความเชื่อที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ไปจนฟื้นฟูศิลปะแขนงต่างๆ และพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ จนศิลปินหลายคนได้แจ้งเกิด เช่น ฟรานซิสโก โกยา มิเกล เดอ อูนามูโน รวมไปถึงซัลวาดอร์ ดาลี สิ่งที่น่าสนใจของ Blasphemous 2 นะครับ จึงไม่ใช่แค่การยั่วล้อการใช้อำนาจทางศาสนาอย่างผิดเพี้ยน จนศรัทธากลายเป็นเรื่องบังคับ สร้างความหวาดกลัวจากความแตกต่าง แต่เป็นการนำเสนอผลกระทบจากการกดขี่ทางความคิดเช่นนี้ และชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างการถูกบีบอยู่ใต้ความกลัวและความทุกข์ทรมาน กับวิวัฒนาการจากเสรีภาพทางความคิดและวัฒนธรรม และเมื่อพระมหาพินิหารสำแดงฤทธิเดชอีกครั้ง คราวนี้ผู้คนที่ตื่นรู้กลับไม่ได้นับว่านี่คือพร หรือมองว่ามันเป็นทัณฑ์ปาฏิหาริย์เกมใช้คำชัดเจนนะครับว่านี่คือคำสาป เป็นพรอันเลวร้ายที่ไร้เหตุผล สู้ตายไปเลยอาจจะดีกว่าต้องทนทุกข์ รวมไปถึงเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เมืองก็หยุดชะงักเข้าสู่ยุคมืดอีกครั้ง ยิ่งเป็นการเน้นย้ำผลกระทบแง่ลบจากการใช้ศรัทธาเป็นโซ่ตรวนวิญญาณ ความต้องการให้ผู้คนสำนึกบาปและหวาดกลัวของพระมหาพินิหาร จึงนำเมืองเข้าสู่ยุคมืดอีกครั้ง ซึ่งยุคมืดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงสถานการณ์บ้านเมืองที่เลวร้าย แต่หมายถึงความเป็นอยู่ของผู้คนที่ถูกริดรอน ปัญญาที่ถูกจำกัดและปิดกั้น เป็นความมืดจากดวงตาอันมืดบอด มองไม่เห็นแม้แต่ชีวิตของตัวเอง ทีมงาน The Game Kitchen จึงได้สร้างสรรค์เรื่องราวนี้ออกมาอย่างสวยงาม และแสดงให้เห็นถึงความรักในวัฒนธรรมของพวกเขาอย่างชัดเจน อย่างไรก็ดีนะครับ แม้เรื่องราวจะจบลงไปแล้ว แต่ Blasphemous 2 ก็ยังเต็มไปด้วยปริศนามากมาย ไม่ว่าจะตัวตนของ Eviterno ที่จริง ๆ แล้วเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงอยากจะช่วยเหลือพระมหาพินิหาร คำว่าปฐมบุรุษแห่งผู้สำนึกบาปก็ยังคลุมเครืออยู่ ว่าหมายถึงว่าเขาเป็นคนแรกสุดของประวัติศาสตร์ในเกมนี้ หรือเพิ่งมาเป็นหลังจากที่ High Wheels ตายลง แล้วทุกคนก็เลิกสำนึกบาปไปแล้ว ดาบของคริซันต้าเองก็ยังไม่แน่ชัดว่าหายไปไหน เครื่องห่มพันดาบมีบทบาทอะไรก็ยังไม่เฉลย ทำให้เราไม่สามารถตีความคำพูดของเอวิเทโนในตอนท้ายได้นะครับว่า ถึงโมงยามที่เครื่องห่มพันสีแดงสดจะปิดจบเรื่องราวที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันกับตัวคริซันตาว่าเธอมีชีวิตอยู่มาในยุคนี้ได้ยังไง เพราะช่วงเวลาระหว่างภาคแรกกับภาค 2 เนี่ยก็ห่างกันชั่วกัปกัลป์ หรือเธอจะถูกปลุกมาเพื่อต่อกรกับเอวิเทโนโดยเฉพาะ ความคลุมเครือเหล่านี้ทำให้เรายังไม่สามารถตีความเนื้อเรื่องได้อย่างชัดเจน และเข้าใจเป้าประสงค์ของแต่ละตัวละครได้ ขณะเดียวกันเกมเองก็ตัดจบค่อนข้างจะห้วนนะครับ ไม่ได้มีโหมด New Game Plus หรือปลดล็อกอะไรหลังจบเกมอย่างภาคแรกทำให้ผมเชื่อว่าน่าจะมี DLC แน่ๆ ถ้าเกิดว่ามีการขยายเนื้อเรื่องเมื่อไหร่นะครับ ไว้เราจะนำมาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบเช่นเคยนะครับ และขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนอย่างมากเลยด้วย เราจะใช้โดเนทของทุกท่านเป็นทุนทรัพย์ในการซื้อเกมใหม่ๆมาทำคลิปต่อไปครับ ส่วนถ้าใครที่ชื่นชอบแล้วก็อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เท่านี้ก็ช่วยได้มากแล้วครับ ใครมีเกมไหนแนะนำหรือมีเกมปวดตับเกมไหนที่อยากให้เราลองยกหยิบมาคุยกันก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้อิ่มหนำกับการเล่นเกม
The penitence is thus complete.